สวัสดีค่ะ ดิฉันปวิธิดาเต็มรักนะคะ จากบริษัท พี เอ เอส ที่ทำเว็บไซต์ให้กับอบต.เทศบาลนะคะ วันนี้จะมาอบรมเรื่องการใช้งานเว็บไซต์ ที บี เค ค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ ให้เปิด ดับเบิลยู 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 ดอท ที บี เค ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช เข้ามานะคะ เมื่อเปิดแล้วนะคะ ให้คลิกเข้าสู่เว็บไซต์เลยค่ะ จะสอนสองส่วนด้วยกันนะคะ คือตรงข่าวเด่นประเด็นร้อนนะคะ แล้วก็การแก้ไขข้อมูลนะคะ ก็คือเมนูต่างๆที่ยังว่างๆอยู่นะคะ เมนูข้างบนนะคะ ก็จะมีเมนูเกี่ยวกับโรงเรียนนะคะ เกี่ยวกับนักเรียน บริการอื่นๆนะคะ สามารถที่จะเข้าไปได้ค่ะ เอาละค่ะ เริ่มแรกเลยให้เราเข้าสู่ระบบสมาชิกนะคะ มี username password อะไรนะคะ ที่เราส่งให้ไปก็เข้าไปเลยนะคะ ชื่อสมาชิกและรหัสผ่านค่ะ แล้วคลิกเข้าสู่ระบบค่ะ คุณได้เข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้ว ให้เรากลับหน้าแรกค่ะ เข้าสู่เว็บไซต์ ข่าวเด่นประเด็นร้อนนะคะ มีทั้งหมดกี่เรื่องนะคะ ให้เราคลิกที่อ่านทั้งหมดก็ได้นะคะ ดูทั้งหมด หรือเราจะเข้าไปที่ข้างล่างสุดนะคะ ด้านซ้าย ส่วนของสมาชิกเพิ่มเนื้อหาตรงนี้ก็ได้นะคะ อ่ะ ได้สองอย่างนะคะ เพิ่มเนื้อหาก็คือเพิ่มข่าวเด่นไปเลย แต่ถ้าดูทั้งหมดก็คือไปดูข่าวของข่าวเด่นประเด็นร้อนนะคะ อ่ะ ดูทั้งหมด คลิกเข้าไป มีเรื่องอะไรบ้าง มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เรื่อง แต่โชว์หน้าเว็บแค่ห้าเรื่องนะคะ เวลาจะสร้างเรื่องใหม่เพิ่มเนื้อหาก็นอกจากเมื่อกี้นะคะ เพิ่มเนื้อหาด้านซ้ายแล้ว ก็ยังมีตรงนี้นะคะ เพิ่มเนื้อหาก็คือเป็นรูปกระดาษสีขาวๆพับมุมนะคะ ถ้าชี้จะบอกว่าส่งมอบบทความใหม่นะคะ ให้เราคลิกได้เลยค่ะค่ะ ให้คลิกเลยนะคะว่าชื่อข่าวเด่นประเด็นร้อนเป็นเรื่องไหนนะคะบรรทัดที่สองนะคะ แอล เอส นะคะ ให้เหมือนกันค่ะ อ่ะ ตรงนี้นะคะเป็นเกริ่นนำที่จะพิมพ์นะคะ เช่นผู้ปกครองสามารถมาดูรายละเอียด ของนักเรียนได้ ใน กิจกรรมที่เราเอ่อที่ในเอกสารข้างล่างนี้นะคะ ให้เราพิมพ์ตรงนี้ไปได้เลยค่ะ พิมพ์ยาวๆได้เลยนะคะ Font Size ให้เราคุมตัวหนังสือก่อน แล้วให้เราไปที่ช่อง Font Size ตรงนี้นะคะ เลือกขนาดตัวหนังสือของเราได้เลยค่ะ อันนี้ สามสิบหก คือใหญ่จะได้เห็นชัดๆนะคะ ถ้าเราจะมีไฟล์แนบให้เราพิมพ์บอกผู้อ่านหน่อยว่า มีเอกสารแนบนะ นะคะ แล้วถ้าอยากจะให้แบบเป็นสีพื้นหลังข้างหลังเหมือนเป็นการแนบอ่าเหมือนการเน้นข้อความนี้ทำยังไงล่ะ อ่าเราก็ enter ลงไปนะคะ ถ้าอยากให้หน้าต่างใหญ่ๆกว่านี้นะคะ อันนี้เล็กเกินไปให้เราไปที่ full screen mode ตรงนี้นะคะ ตรงที่มันเป็นสี่เหลี่ยม นะคะ แล้วก็มีเหลี่ยมๆพับมุมนะคะ อ่ะ ถ้าเราอยากให้ข่าวเด่นประเด็นร้อนเนี่ยมันมีสีใช่ไหมคะ ข้างหลังเทเทสีข้างหลังเป็นเหลี่ยมๆเลยนะคะ ให้เราสร้างตารางค่ะ วิธีสร้างตารางนี้สามารถเอาไปใส่ในเมนูอื่นก็ได้นะคะ สร้างตารางเช่น นักเรียนคนนี้เป็นนักเรียนดีเด่นอยู่ห้องนี้ห้องนั้นนะคะ อันนี้ต้องการสร้างกรอบให้เราใส่หนึ่งคอลัมน์กับหนึ่งแถวนะคะ กว้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ border ไม่ต้อง Advanced ตรงนี้ก็จะเป็นสีของตารางข้างหลังนะคะ Border Color ก็คือเป็นสีของเส้นขอบตารางไม่ใส่นะคะ ใส่ Color และ Background Color ของตารางนะคะ เลือกได้เลยค่ะ ว่าจะเอาเฉดสีไหน
ดีว่ามันเพิ่มหนึ่งสองเก้า
Apply ค่ะ Insert
ว่าหนึ่ง มีสอง
แก้ไขนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้มาน้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตรงนี้เราไม่ได้พิมพ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้ อ่ะ ดูซิ อ่ะ ก็จะมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือเท่ากับหน้ากระดาษที่มีอยู่นะคะ เว็บเราใหญ่แค่ไหน กระดาน อ่ะ ตารางก็จะแค่นั้นนะคะ
ตั้งชื่อ
เราก็เอาเนื้อหาใส่เข้าไปนะคะ ประมาณนี้นะคะ ถ้าต้องการบันทึกใช่ไหมคะ ให้เราย่อ Full Screen อีกครั้งหนึ่งนะคะ
จะได้ เป็นชื่อ ไปที่
หมวดหมู่นะคะ ให้เราเลือกข่าวเด่นประเด็นร้อนนะคะ นามปากกาก็คือใครเป็นคนทำขึ้นมานะคะ อยู่ส่วนไหนนะคะ ถ้าไม่รู้ส่วนก็บอกว่า เป็นโรงเรียนเทศบาลนะคะ บ้านคูหาสวรรค์นะคะ
แล้วก็ไป คุณจากทาง คือ
บันทึกได้เลยนะคะ ข้างบนค่ะ
ชื่อ
เมื่อบันทึกเสร็จแล้วนะคะ เรื่องที่เราใส่เข้าไปจะอยู่ข้างบนสุดค่ะ ให้เราคลิกที่ชื่อเรื่องนะคะ ส่วนดินสอด้านขวาคืออะไร ก็คือบทความเมื่อกี้นะคะ เราอยากจะพิมพ์เพิ่มบทความลงไปนะคะ ว่าดาวน์โหลดเอกสารสิ หรือว่า เชิญมาโรงเรียนกันได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะทดสอบคลิกเข้าไปที่หัวชื่อเรื่องเลยนะคะ เราจะแนบไฟล์ค่ะ
อะไร
นะคะ
เก้าสองสี่
พอมาอย่างนี้ก็จะเจอนะคะ Add attachment ที่จริงต้องอยู่ข้างบนเลยนะคะ มันไม่อยู่ อ่ะ เข้าไปแก้ไข
เรา
เนื่องจากว่าเมื่อกี้นะคะ เรา enter เยอะไปหน่อยนะคะ ให้เราลบบรรทัดที่เราเคย enter ออกลบๆไปนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ บันทึกค่ะ
ชื่อช่องชื่อ
Add attachment ก็จะขึ้นมานิดนึง อ่ะ Add attachment ก็คือการแนบไฟล์นี่เองนะคะ เพื่อที่จะให้ผู้ชมเนี่ยมาดาวน์โหลดเอกสารค่ะ ไม่ขึ้น ขี้เกียจรอมากเลย อืม เอกสารไหนดีในเครื่องไม่ค่อยมีนะคะ อ่ะ อันนี้ละกัน ชื่อภาษาอังกฤษอะไรก็ไม่รู้ ชื่อไฟล์เป็นภาษาไทยได้นะคะ อืม
ที่ตอนนี้
<coughs> คลิกหลายครั้ง ก็เลยอย่างเงี้ยนะคะ คลิกอะไรจำไว้เราต้องคลิกครั้งเดียวพอนะคะ อย่าคลิกหลายครั้งค่ะ
ชื่อคือว่า
ดูสิคะ
ชื่อ
ขึ้นอยู่นั่นแหละค่ะ
เขียนเบอร์ชื่อ ใจ
คลิก
เอาหัวมา
นี่ มาแล้ว อ่ะ เนื่องจากว่าชื่อไฟล์เนี่ย ไม่รู้เรื่องใช่ไหมคะ ให้เราเปลี่ยนชื่อไฟล์ตรงนี้ได้เลยนะคะ
ใส่คำ หนึ่ง
อัปโหลดค่ะ Description จะพิมพ์หรือไม่พิมพ์ก็ได้นะคะ อัปโหลดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ที่เรา display file name จะเป็นชื่อไฟล์เอกสารนะคะ แล้วก็ description ก็จะเป็นวงเล็บให้นะคะ ขนาดไฟล์ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เค นะคะ อ่ะ ให้เราคลิกอ่านได้เลย
ล็อก
นี่เห็นไหมคะ โอเค มาแล้วเรียบร้อย แค่นี้ละค่ะ เสร็จแล้วนะคะ อยู่ที่หน้าแรกด้วย อ่ะ ให้เราไปที่หน้าแรก เข้าสู่เว็บไซต์ นี่ทดสอบจะอยู่ข้างหน้าสุดเลยนะคะ ถ้าต้องการแก้ไขก็ไปที่ดินสอของบทความเมื่อกี้นะคะ คลิกที่ทดสอบเราไปที่ดินสอนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะพูดถึงการแก้ไขข้อมูลที่อยู่ในเมนูต่างๆนะคะ เจอกันอีกบทเรียนหนึ่งนะคะ